กระบอกไล่นกขนาด 2 นิ้วนะครับ ชั้นความหนา 13.5 นะครับ อันนี้เป็นชั้นเดียวนะ ชั้นความหนา 13.5 นะครับ ใช้เชื้อเพลิงเป็นแก๊สนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูครับ อันนี้ใช้หัวจุดเป็นหัวจุดแบบแม็กนีโตธรรมดานะ เริ่มอื้อแล้ว ลองจุดต่อเนื่อง 30 ครั้งนะครับ เสียงดังปกติใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นใช้เชื้อเพลิงเป็นชนิดแก๊สนะครับ แก๊สแบบนี้นะ ชุดประกับติดอยู่กับตัวกระบอกนะ เราไม่ต้องถือตัวกระป๋องนะครับ สามารถกดจุดต่อเนื่องได้เลย